อ่ะนี่นะครับเพิ่งแกะกล่องนะครับสำหรับตัวเครื่องยิงตะปู ไร้สายของโอซุกะนะเพิ่งมาถึงมือผมเลย ก็ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นดราม่ามากนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่อ่ะ อะแดปเตอร์พ่วงนะครับนี่เห็นไหมแบตเตอรี่ที่เขาให้มาภายในชุดเนี่ยจะเป็น แปด แอมป์อ่ะ บางท่านอาจจะบอกว่าหนักไปแต่ตัวนี้เขาให้อะแดปเตอร์พ่วงมาด้วย เราก็เอา อะแดปเตอร์ตัวนี้ ใส่กับตัวเครื่อง นะแบบนี้ ปึ๊บนะ ก็จะมีแค่น้ำหนักแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวละ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเราก็มาใส่ตรงนี้ นี่นะแล้วก็เอาไปเหน็บกับเข็มขัดของเราได้เลยนะครับ มาพร้อมลูกตะปูอีก หนึ่งพัน นัด อีก หนึ่งพัน ลูกอ่าโอเค แล้วก็การรับประกันนะโอซุกะเนี่ยตัวเนี้ยรับประกันเนี่ยก็คือ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายใน พื้นที่ปริมณฑลแล้วก็กรุงเทพเนี่ย ซ่อมภายในหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าซ่อมไม่ทันเนี่ยเขาจะมีเครื่องสำรองให้ใช้ก่อนนะสำหรับพี่ช่างที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยอุ่นใจได้เลยนะครับสำหรับตัวเครื่องมือของโอซุกะตัวนี้ไปเดี๋ยวไปทดลองใช้กันดูนะครับสำหรับตัวเครื่องยิงตะปูผมก็จะไม่ได้ใช้กับงานแอร์นะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีแล้วก็ไม่ได้ใช้กับงานไฟด้วยจะเป็นงานติดตั้งตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
เมทัลชีต
เมทัลชีตแล้วก็เขาเรียกว่าระแนงรั้วนะระแนงรั้วไปไป เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ